สวัสดีปีใหม่ 2567 นะครับ วันนี้เปิดศักราชวันแรกนะครับ วันพุธนะครับ ก็ต้อนรับกับรถ Alphard นะครับที่เข้ามาทำการติดฟิล์มV-GARD นะครับ3บานหน้า 50%นะครับ3บานหน้า 50% 3 ประตู 80%แล้วก็บานท้ายสุด 60%นะครับ อย่าลืมนะครับก่อนไปชมคลิปฝากกดใจเม้นแชร์นะครับบันทึกเป็นรายการโปรดและกลับมาดูใหม่นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับกับรถ Alphard นะครับ เข้ามาทำการติดฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับ3บานหน้า 50%นะครับ3บานหน้า 50%ปกป้อง UV 400 U1 UA UV ได้ 100%นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ถึง 97%นะครับสำหรับ 50%นะครับ กับฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับ3บานหน้า 50 นะครับ ประตู 80 นะครับ แล้วก็บานท้ายสุดนะครับ เป็นฟิล์มV-GARD 60%นะครับและนี่นะครับคือฟิล์มV-GARD 60%นะครับ บานท้ายสุดนะครับ เพื่อที่จะให้ทำการขับขี่ยามค่ำคืนได้ดีกว่าตอนที่ใส่ 80%นะครับนี่นะครับสำหรับฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic เป็นฟิล์มที่ตัดแสงสีฟ้าแสง blue light cut แสงซีนอนแสงสปอตไลท์ได้ดีมากๆเลยนะครับ และนี่นะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็นฟิล์มเซรามิกแท้ๆเป็นฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับเป็นฟิล์มที่ตัดแสงสีฟ้าแสง blue light cut แสงซีนอนแสงสปอตไลท์ได้ดีมากๆเลยนะครับนี่นะครับคือภายในของฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic 50%นะครับเป็นฟิล์มที่ตัดแสงสีฟ้าแสง blue light cut แสงซีนอนแสงสปอตไลท์ได้ดีมากๆเลยนะครับ นี่นะฮะสามบานหน้า 50%นะครับเป็นฟิล์มนวัตกรรมที่ ตัดแสงสีฟ้าแสง blue light cut แสงซีนอนแสงสปอตไลท์ได้ดีมากๆเลยนะครับ ส่วนประตูข้างนะครับ 80%นะครับ นี่คือฟิล์มที่ตัดแสงสีฟ้าแสง blue light cut แล้วก็ให้ความเป็นส่วนตัวมากๆนะครับ ปกป้อง UV 400 U1 UA UV ได้ 100%ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับ นี่นะฮะคือฟิล์มที่ ดีที่สุดในตอนนี้สำหรับฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic เป็นฟิล์มเซรามิกแท้ๆนะครับ ส่วนบานหลังนะครับเป็นฟิล์ม 60%นะครับสำหรับฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับปกป้อง UV 400 U1 UA UV ได้ 100%ปกป้องค่าความร้อนรวมได้ 98%อันนี้ 80 99.5%นะครับ ก็3บานหน้าก็ปกป้องค่าความร้อนรวมได้ 97%นะครับนี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตา เป็นฟิล์มตัดแสงสีฟ้าแสง blue light cut แสงซีนอนแสงสปอตไลท์ได้ดีมากๆเลยนะครับ ติดฟิล์มเสร็จนะครับเราจะข้ามไปล้างรถที่ร้านคาแคร์ A+ นะครับแล้วก็นำมาจอดตากแดดตรงนี้นะครับให้หัวหน้าช่างหนึ่งช่างเต้ยได้ทำการเก็บฟิล์มนะครับนี่คือฟิล์มโปรโมชั่นสำหรับฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic 100 คันนะครับถึงเมษายนนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถทักทายเข้ามาได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราอย่าลืมนะครับก่อนไปชมคลิปฝากกดใจเม้นแชร์บันทึกเป็นรายการโปรดเพื่อย้อนกลับมาดูใหม่นะครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่อีกคันหนึ่งนะครับกับออร่า07นะครับ กำลังติดเสร็จแล้วไปทำการล้างเดี๋ยวเรามารีวิวกันนะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ